สวัสดีนะครับทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์คำพยากรณ์ต่างๆเป็นการพยากรณ์แบบโดยรวมมหาภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคลก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะรับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยนะครับ อย่าง Delivery และบริการด้านอื่นๆ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาคาจานะครับ ก็ติดต่อมาได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่เป็นต้น นะ ก็คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปดูดวงชะตารายวัน ประจำในวันอังคารที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะครับ ขึ้นหนึ่งข้ามเดือนสิบปีชวด ตามปฏิทินโหร วันนี้ ไม่ควรทำการมงคลนะครับ ห้ามทำการมงคลใดๆ จะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะ ห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะ เป็นวันโลกาวิมาส เป็นวันโลกาวินาศ แล้วก็เป็นวันอมาวานโอมนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยดีนะ แต่ แต่สามารถสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ นะ ก็จะดีในดวงชะตานะครับ สำหรับผู้ที่ฝันมีความฝันในขึ้นหนึ่งค่ำ ในขึ้นหนึ่งค่ำเนี่ยตามธรรมดาความฝันจะเป็นฝันดีเสมอ นะครับ กล่าวก็คือหากฝันดีก็จะได้ผลดีตามฝัน ฝันร้าย ความร้ายนั้นก็จะบรรเทาไม่ร้ายเท่ากับ ที่ฝันในวันอื่น นะครับ ในดวงชะตาของคุณนะ โอเค สำหรับ ผู้ที่นุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวัน อาทิตย์ อังคาร เออ ประจำในวันอังคาร ท่าน มีทุกข์มากนะครับประจำในวันอังคารมีทุกข์มาก สระหัวใหม่ในวันอังคารจะชนะศัตรูตัดผมใหม่ในวันอังคารศัตรูจะทำร้ายใส่โทษ ตัดเล็บวันอังคารทรัพย์หาย ทาน้ำมันในวันอังคารพลัดพรากที่อยู่ นะครับในดวงชะตา มาถึง ซี เอ็ม ซี ประจำในวันนี้นะครับได้ใบที่เจ็ดสิบแปดนะ ซี เอ็ม ซี นะครับโชคชะตาของท่านในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคมีความสับสนนะครับท่านควร ประคองนะครับรักษาสิ่งที่ดีเอาไว้ นะให้ดีที่สุด นะแล้วก็ทำอะไรด้วยความรอบคอบนะครับระมัดระวังให้มากจะได้ไม่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นสิ่งที่ท่านคาดหวังในช่วงนี้ จะยังไม่เป็นไปตามที่คุณหวังนะครับจะต้องอดทนรอคอยไปสักระยะหนึ่ง ในด้านของความรักเนี่ยจะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามา ทำให้ท่านไม่ราบรื่นนัก ในด้านของธุรกิจการค้าการขายของท่านนะครับในช่วงนี้จะขาดทุนเสียหาย ในด้านของการงานนะครับยังคงต้องรอคอยงานต่อไปส่วนคะแนนสอบในวันนี้ถือว่าสอบไม่ผ่าน นะครับก็ต้องตั้งใจต่อไปนะ ต่อมาเลยนะครับมาดูดวงชะตาตามวันเกิดกันเลยแล้วก็สีที่ควรเว้นนะครับ ในวันอังคารนี้สีที่ควรเว้นให้เว้นสีเหลืองสีเหลืองไม่ดีนะครับสีที่ดีประจำวันสีชมพูสีม่วงสีส้ม สีดำเป็นต้นสีที่ดีสุดในวันนี้ก็คือสี ส้มนะครับสีหมากสุกได้นะอัญมณีก็บุษราคัมถือว่าดีที่สุดนะครับแล้วก็สีแดงได้สีบานเย็นได้นะ ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตก แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะครับสำหรับดวงชะตาคนที่ไม่ดีเลย ต้องระมัดระวังก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์เนี่ยวันนี้ถ้าดาวจันทร์อยู่ที่ไหน นะครับอยู่ที่ราศีอะไรเนี่ยให้ท่านระมัดระวัง ไว้ด้วยนะครับอาจจะมีปัญหามีอุปสรรค เจ็บป่วยไม่สบายหรืออุบัติเหตุ นะมีเรื่องเสียหายต่างๆนะครับให้ระมัดระวังการตกน้ำตกท่าการมีแผลเรื้อรังยักรักษายากด้วยนะครับ คนที่ดีที่สุดก็คือคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนเกิดในวันพฤหัสบดีเนี่ยคุณจะมีโชคลาภความสำเร็จเกิดความเป็นมงคลที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะครับทำอะไรก็สำเร็จไปหมดนะในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คุณจะรับการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับซึ่งเป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีนะในดวงชะตา ต่อมาคนที่เกิดในวันอังคารคนเกิดในวันอังคารเนี่ยเจ้าชะตาจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจ นะครับ ในทุกๆด้านเนี่ยนะ ถ้าคุณมั่นใจทำสิ่งใดแล้วคุณก็จะกระทำให้ประสบผลความสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางวัน คนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยระมัดระวังปัญหาด้านสุขภาพ โรคพยาธิต่างๆนะครับ เกี่ยวข้องกับโรคเหงือกและฟัน การปวดหัวไมเกรน นะ ต้องระมัดระวังไปด้วย ต่อมาคนที่เกิดในวัน ศุกร์นะครับ คุณจะต้องใช้ความอดทน ความเพียรความพยายาม ความบอกบั่นได้มาก นะ ถึงจะประสบผลความสำเร็จต่อมาคือคนที่เกิดในวันเสาร์ คุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนยำเกรง มีคนให้ความเคารพ ศรัทธานะครับ เออ สามารถขยับขยายได้ด้วยเช่นกันนะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน พอเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยวันนี้คุณจะมีรายได้ที่ดีเข้ามา มีเงินทองมีความมั่นคง นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยมีโอกาสเกี่ยวข้องกับบ้านที่ดินที่อาศัยรวมถึงมรดกด้วยเช่นกัน ทรัพย์สินต่างๆนะ อันนี้ก็ครบแล้วนะครับ ตามวันเกิด มาถึงช่วงปรากฏการณ์ผ่าดาวทูเดย์กันเลยนะ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ดวงในวันนี้นะครับ ก็จะมี อิทธิพลนะก็คือดาวพระจันทร์ ดาวจันทร์เนี่ยจะติดพิษสุนัขนะครับ หมายถึงอุบัติเหตุทางบกทั้งหมด นะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุรถชน สุนัขกัดนะครับ รวมถึงคนกัดด้วยนะ ตั้งแต่ช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสิบนาที นะครับ โดยประมาณเนี่ยเป็นต้นไป และไปจะถึงกี่โมงล่ะ ไปถึงนู่นน่ะ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีไปแล้ว นะครับ ตีสักสี่ทุ่มไปเลยก็ได้ นะ ก็ถือว่าปลอดภัยดีไม่ได้มีปัญหาใดๆ ในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค คราวนี้มาถึงดูดวงชะตาตามลัคนาราศีกันอย่างรวดเร็วเลยนะ มาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษนะครับ ดาวประจำตัวก็ทับกุมลัคนา วันนี้ในเรื่องการเรื่องงานก็ถือว่าเป็นปกติ เจ้าชะตาจะมีลูกน้องบริวารช่วยเหลือในเรื่องกิจการการงานได้เป็นอย่างดี นะครับ การงานก็จะมีเครดิตที่ดี ไม่ได้มีปัญหาใดๆ ส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยในการหาเงินหาทอง นะครับ ถ้าคุณขยันให้เต็มที่เลยเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีเงิน นะครับ มีรายได้เข้ามาที่ดีในดวงชะตาของคุณนะ ของชาวราศีเมษนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในวันนี้ดาวประจำตัวคุณก็อยู่ในภพกดุมภะในเรื่องของการเงิน นะครับ วันนี้คุณจะรับการสนับสนุนในเรื่องเงินเรื่องทอง ถ้าคุณจะขอร้องขอความช่วยเหลือใครก็แล้วแต่ ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับ ในเรื่องของการงานถือว่าคุณจะมีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นที่ดีมากในดวงชะตาของคุณ ส่วนในด้านของการงานสมัครงานในงานประสบผลความสำเร็จนะครับ ก็มีโอกาสที่ดีในดวงชะตาของคุณ นะ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนในวันนี้คุณก็จะมีโชคลาภมีความสำเร็จที่ดี การงานก็ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ นะครับ แต่มีอยู่เรื่องเดียวคือมีเหตุต้องเสียเงิน อาจจะเสียเงินอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ด้วยเช่นกันก็ต้องระมัดระวัง ไว้ด้วย ในด้านการงานนะครับ ก็ถือว่าประสบผลความสำเร็จ การงานสามารถขับเคลื่อนเดินหน้าได้ ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆมากมาย ในดวงชะตาของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ ชาวราศีกรกฎเนี่ยในวันนี้ของคุณเนี่ยต้องระวังอุบัติเหตุให้มาก นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยมีดบาดกระดาษบาดเนี่ยทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทและไม่ควรที่จะร่วมหุ้นส่วนกับใคร นะครับ ในวันนี้ถ้าคุณจะหวังในเรื่องของโชคลาภอะไรก็แต่ก็ไม่ค่อยที่จะ มีเข้ามามากมายนักนะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะ คุณก็มีโอกาสที่ได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นไปในทิศทางที่ดีของชาวราศีกรกฎนะ ต่อมาชาวราศีสิงห์ ชาวกัลัคนาราศีสิงห์เนี่ยในเรื่องของการงาน ดาวกัมมะก็อยู่ในภพลาภะนะครับ วันนี้การงานคุณเนี่ยถือว่าดี นะ อาจจะมีงานทำเยอะนะครับ ก็ต้องอดทนทำให้เถอะนะ ในดวงชะตา ส่วนในเรื่องของการเงิน นะครับ การเงินคุณเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมีดอกผลขึ้น มีกำไรที่ดีเข้ามา ในดวงชะตาของคุณนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ย นะ คนรักคู่ครองของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะที่ดี ในดวงชะตานะของชาวราศีสิงห์นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันเนี่ยนะในเรื่องของการงานนะครับ ดาวพุธเนี่ยก็มาอยู่ในภพวินาศ งานนั้นมักพบกับความเสียหาย ก็ต้องระมัดระวังอุปสรรคปัญหาต่างๆ แต่คุณก็จะมีความรับผิดชอบ ในเรื่องของการงานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งระวังสุขภาพเจ็บป่วยไม่สบายแนวนี้ คุณอาจจะปวดหัวไมเกรนคิดมาก อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องใจเย็นๆระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับ ต่อมา ชาวลัคนาราศีตุล ชาวราศีตุลในดวงชะตาของคุณนะครับ ในเรื่องของการงานเนี่ยดาวกัมมะนะเป็นเกษตร เพราะฉะนั้นในเรื่องการงาน ก็จะมีงานเข้ามานะครับ พร้อมกับความเสียหายที่คุณจะต้องแก้ไขในสิ่งต่างๆ ด้วยเช่นกัน ส่วนในเรื่องของการเงินได้เงินนะครับ ติดต่อเรื่องเงินเรื่องทองก็ถือว่าเป็นปกติ นะไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะครับ นะ ในเรื่องของความรักเหรอก็ถือว่าปกติดีนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเนี่ยดาวประจำตัวก็อยู่ในภพอริ นะครับ วันนี้คุณระมัดระวังศัตรูเก่าๆนะคนรู้จักเก่าๆจะนำความเดือดร้อนมาให้กับคุณนะจะเป็นศัตรูคุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ ในด้านของการงานของคุณเนี่ยดาวพระอาทิตย์ก็มาอยู่ในภพกรรมะเป็นเกษตร วันนี้การงานคุณเต็มที่เลยได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ส่วนในเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะมีโชคลาภทางด้านการเงินที่ดี นะทำธุรกรรมใดๆก็มีโอกาสที่จะผ่าน ประสบผลความสำเร็จนะครับ ต่อมาชาวราศีธนู ชาวราศีธนูเนี่ยคุณจะเด่นมากในเรื่องของโชคลาภ นะสมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จทำธุรกรรมเนี่ยก็มีโอกาสที่จะผ่าน ถ้าคุณจะเอาทรัพย์สินเข้ามาเป็น สิ่งเป็นส่วนค้ำประกันนู่นนั่นสำเร็จ นะครับในดวงชะตาคุณ แต่ในด้านความรักไม่ค่อยดีนักในช่วงนี้ ต้องทำใจไว้อะดีที่สุดในด้านความรักของคุณนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี มังกร ชาวราศีมังกรเนี่ยวันนี้ให้คุณระมัดระวังปัญหาในเรื่องของคดีความไม่ควรที่จะมีปัญหาหรือเรื่องข้อพิพาท อะไรกับใครมากนัก ในเรื่องของการเนี่ยก็ยังการงานก็ยังมีอุปสรรค นะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่อง อ่าเกี่ยวข้องกับบริวารนะครับ รายรับรายจ่ายต่างๆก็ต้องดูนิดนึง นะแต่วันนี้คุณจะจ่ายแหละเก็บซ้ำไม่อยู่ คุณจะมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษเลยนะ ชาวราศีมังกรคุณสังเกตได้เลยในวันนี้ นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมในด้านของการงานเนี่ยดาวพระพฤหัสบดีก็เป็นเกษตรมั่นคงดี นะครับ การงานสมัครงานในงานประสบผลความสำเร็จอยู่แล้ว ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับ ดาวอังคารเนี่ยนะก็เป็นเกษตรในดวงชะตาคุณก็มีโอกาสที่จะได้เงิน นะมีเครดิตที่ดีนะครับ ส่วนในด้านของ ความรักของคุณเนี่ยนะอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ของชาวลัคนาราศี มีนนะครับ นะของชาวลัคนาราศีมีนนะ เอ๊ะกุมอาจารย์บอกไปยัง นะราศีกุม สงสัยข้ามนะ มีนอาจารย์บอกไปแล้วนะ เอ๊ะไม่แน่ใจนะบอกกุมไปยังนะ ราศีกุมยังนะครับแต่เหมือนเมื่อกี้บอกมีนไปนะ อันนี้ของกุมนะครับ ชาวราศีกุมเนี่ยในเรื่องของการงานเนี่ยนะครับ ดาวอังคารเนี่ยการงานก็ถือว่าเป็นปกติ ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆนะครับ ส่วนในเรื่องการเงินจะมีโชคลาภวันนี้ก็สามารถเสี่ยงโชคได้ ในดวงชะตาของคุณนะครับ ความเสียหายต่างๆก็ไม่ได้เกิดขึ้น กับชาวลัคนาราศี กุมมากนะ นะ โอเคนะครับ ตอนนี้ครบแล้ว สิบสอง ราศี เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ดูให้เพิ่มเติมนะครับ แล้วให้คุณคุณเลือกนะว่าดวงชะตาคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ ใบที่หนึ่งชุด ใบที่สอง ชุดใบที่สาม โอเคนะครับให้ทำสมาธินะสิบวิแล้วก็เลือกไพ่นะครับ เริ่ม โอเคครบแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะครับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งคุณได้ฟ้าบ ห้าเหรียญ นะครับ คือในดวงชะตาของคุณในด้านการงานต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าควรชะลอการลงทุนไว้ก่อน ถึงจะดี นะครับคุณต้องวางแผนการทุกสิ่งทุกอย่างให้รอบคอบเสียก่อน แล้วค่อยลงมือทำนะครับจะเป็นผลดีในเรื่องของการงานของคุณ ส่วนในเรื่องการเงินไม่ค่อยดีนัก มีเรื่องเสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สิน นะครับก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟน นะครับและคุณก็จะมีความคิดถึง คนรักนะคิดถึงกันและกันด้วยเช่นกันในด้านความรักของคุณนะ โอเคต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะครับ คุณได้ ราชาถือไม้เท้านะครับเพราะฉะนั้นดีมากในเรื่องของการงาน นะครับสภาพแวดล้อมของในเรื่องการงานในช่วงนี้ นะก็ถือว่าเป็นปกติ สมัครงานได้งานประสบผลความสำเร็จมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ นะครับคุณก็จะมีรายได้นะได้เงินจากการงานก็ถือว่าเป็นผลดี ในด้านของความรักนะครับก็จะมีเกณฑ์การเรียนรู้นิสัยใจคอซึ่งกันและกัน นะครับจะมีโอกาสในด้านในด้านของความรักเข้ามาด้วย นะในโดยตามคุณนะครับ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่สาม ของคุณได้ปั๊บ แปดถ้วยนะครับ ในดวงชะตาของคุณในด้านของการงานเนี่ยมักจะมีอารมณ์เบื่อนะครับเบื่อในด้านของการงานหรือสิ่งที่ทำอยู่ นะก็ต้องใจเย็นๆใจเย็นๆนิดนึง นะครับเพราะงานในช่วงนี้หายากนะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็ยังถือว่ามีพอใช้อยู่ การเงินยังมีพอใช้อยู่ ส่วนในด้านความรักคุณจะมีความผิดหวังในเรื่องของความรัก นะครับจะมีเกณฑ์การพลัดพรากจากคนรักด้วย นะเพราะฉะนั้นก็ต้อง ให้อภัยกันนะครับใจเย็นอย่าใช้อารมณ์ดีที่สุด ในด้านของความรักนะ โอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมนะถ้าใครสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์ก็ติดต่อมาได้ หรือจะบูชาดวงนะโมพุทธายะนะครับหรือมหายานอันศักดิ์สิทธิ์ นะก็ตัดติดต่อสั่งจองได้ในช่วงนี้ถึงสิ้นเดือน นะครับอาจารย์ปลุกเสกก็จะทำทีเดียวรวดเลยแล้วก็จะส่งให้คุณทีเดียวไปเลย นะครับคือคุณจะได้รับ ก่อนวันที่ ดาวพระราหูย้ายแน่นอนนะครับสามารถนำไปไหว้และบูชาสักการะพระราหูได้ด้วยเช่นกัน ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ